สวัสดีครับพบกับการ test เกม iQOO Z9 วันนี้เราจะเล่น Roblox เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นคือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU เศษความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่นแล้วก็จับเวลาไปด้วย พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับผม Roblox map แรก The Strongest Battleground สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุด เราจะเปิด monster แต่แรกเลยนะ เพราะว่าเราจะหน้าจอตั้งแต่เริ่มต้นยันจนจบคลิปนี้ฮะ ตลอดการ test วันนี้ อ่านหน้าจอด้วยแอปนอกอย่าง Mobizen เหมือนเดิม
Okay.
ลืมจับเวลา การตั้งค่ากราฟิกตลอดการ test วันนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราก็คงไม่ไปเทียบกับ F6 เพราะวันนั้นเรา test F6 แบบปรับกราฟิกสุดเนาะ วันนี้ test แบบว่าเครื่อง Z9 จะทำได้ดีแค่ไหนที่สุดในโหมดกราฟิกอัตโนมัติ ในแต่ละเกมแบบอ่านหน้าจอไปด้วยนะ frame rate เริ่มต้นประมาณ 40-50 ครับ อุณหภูมิตอนนี้ 42 แล้ว ไป ดูดิ เวลาบวกหนักๆแล้วเป็นไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยร่วง โอ้โอ้หลบได้ความโกรธของพายุ โอ้ย โดน frame rate ก็จะไม่นิ่งครับ ลงไปถึง 30 ก็มี เรา test แบบอ่านหน้าจอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าอยากเห็นแบบไม่อ่านหน้าจอเดี๋ยวช่วงท้ายแถมให้นิดนึงฮะ นี่ไงล่ะ โอ้โอ้โดนโดนโดน โอ้โหปกติมันจะมีบอสที่เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์อยู่นะ ตอนเดินปกติเนี่ย ตอนที่ไม่ fight เนี่ยก็จะแบบ50ปลาย60อยู่นะ แต่อย่าให้เข้าไฟ frame ร่วง พอ player เยอะๆเนี่ยก็ไป30นะฮะ โอเค ไป map อื่นกันดีกว่าครับ มาเข้า map ยอดนิยมอย่าง Blox Fruits กันดีกว่า เราจะเลือกเป็น fast mode แล้วกัน เพราะว่าเล่นในมือถือเนาะ ช่วยมันเต็มที่ว่ามันจะดัน frame rate ได้แค่ไหน เริ่มต้นใน Blox Fruits อยู่ที่ 50 ปลาย 60 นะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่า Blox Fruits เนี่ยเป็น map ที่คนขอเข้ามาเยอะ แล้วก็เป็น map ที่นิยม ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่น Roblox นะ ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าพอไปดูในคลิปต่างๆ แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเกมเนี้ยบอกเลยเลยว่าไอ้ที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยมันเป็นแค่ใน map ให้ดูเฉยๆ มันไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดอะไรได้มากนะฮะ เพราะว่าเลเวลผมน้อย มันก็อยู่แค่แบบแถวๆเนี้ยพื้นฐานแถวเนี้ยที่เขารีวิวกันมันจะแบบมีการเล่นแบบกราฟิกหนักกว่านี้เยอะใช่ไหมฮะ อันนี้แค่ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันไป fight กันสักนิดดิ แนชเดิน
Fight!
ชิบชิบชิบโดดฟัน ก็โอเคนะ ถ้าเล่นแบบคนเริ่มต้นเล่นก็ได้50กว่า60อยู่ frame rate เอามาลองขับเรือดูบ้างครับ เป็นไง กลางทะเล ก็โอเคนะ อุ๊บ ชุบ ไป เกาะกลาง วิ่ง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 โอเค ไป map อื่นกันบ้างครับ มา map War Machine ชิงชิงชิง แพงร่างแล้ว เริ่มต้นใน map นี้อยู่ที่ประมาณ อุ้ย กระตุกเฮ้ยลงไป31เลย ขึ้นมา อ่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ50ไป60อยู่ครับ มา นี่ไง ตัวขับไล่ นี่ไง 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 เอาดิ เอาดิ เปิดโหมดโล่ ยิง ยิง เอาขึ้นฟ้าก่อนฮะ บุ้ม เป็นไงล่ะ รวมๆก็โอเคนะ จังหวะชุลมุนก็หล่นไป40ไปปลายบ้างฮะ นี่ไง นี่ไง โอ้ มีกระตุกเล็กน้อยฮะ หลายรอบแล้วเนี่ย เฟรมเริ่มร่วงฮะ ถ้าไม่อัดหน้าจอกับปรับกราฟิกลงก็น่าจะดีกว่านี้ ผมคิดว่านะ โอ้ย โดนยิง โอ้ เฟรมเหนืดแล้วฮะ บินมาตรงนี้ รวมๆก็โอเคนะครับ map นี้ ไป map อื่นกันต่อ มา map Gunfight Arena World War 2 เริ่มต้นแบบนี้ก็ไม่ถึง60นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย40 กว่าอยู่ ผู้เล่นอยู่ใกล้ๆกันใน map เดียวเนี่ยเยอะ frame rate เล่นแบบอัดหน้าจอด้วยยังได้40 50เนี่ยยังถือว่าโอเคนะ นี่ไง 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 นี่เยอะ อยู่กันเยอะ อยู่กันเยอะ ตรงนี้อยู่กันเยอะ โอ้ย มาอีกนิดนึง โอ้ รวมๆ frame rate ก็อยู่ที่40กลางฮะ นี่ไง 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 ระเบิดไปกินบ้าง เยอะจังเลยตรงเนี้ย อยู่กันเป็นหมู่คณะเลย อยู่กันเป็นหมู่คณะเลย นี่ไง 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 ได้ไหม ได้ไหม ระเบิดรัวๆฮะ อย่างนี้ ระเบิดรัวๆฮะ ร่วง โอเคครับผม ไป map อื่นดีกว่า มา map ขับรถกันมาครับ Drive World เอ๊ะทำไมเหมือนโหลดโมเดลไม่ทันเหรอ โอเค โอเค ได้ละ ไป frame rate เริ่มต้นของ map นี้ก็อยู่ที่50ต้น 50 ปลายด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวลองขับไปดูครับ เรื่อยๆ frame rate พอออกมานอกเมืองก็50ลงมา40บ้าง เข้าอุโมงค์ดีกว่า เสียงอย่างก้องเลยในอุโมงค์ Frame rate ร่วงไป 30 กว่าเมื่อกี้ โอเคครับ รวมๆก็โอเคอยู่นะ frame rate เกมนี้ 40 50 อยู่ โอเค ไป map อื่นดีกว่า มา city บ้านนาดีกว่าครับ เราเลือกคุณภาพเป็น low quality แบบมือถือดีกว่านะ เริ่มต้นมาก็อยู่ที่ ลงจะบอกว่า 50ลงไป 40 เลย ก็ไม่ค่อยนิ่งครับ 40 30 บ้าง มีหน่วงหน่วงหนืดๆบ้างเล็กน้อยฮะ เป็นตากล้องเหมือนเดิม Cameraman สำนักข่าว Roblox เกี่ยวข้าวฮะ ทำงาน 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 เก็บเงิน ใช้หนี้ เดี๋ยวไปสถานีตำรวจต่อดิ คราวที่แล้วเดินสถานีตำรวจนี่จำได้เลย frame rate ร่วงจัดแหละ เออ เหมือนเดิมเหรอ พอเดินมาตรงเนี้ย มุมเนี้ยมันจะลงไป 20 กว่า เดี๋ยวตอนก่อนจบคลิปเดี๋ยวเข้ามา map นี้อีกรอบดีกว่า มา test แบบไม่อัดหน้าจอ ปรับกราฟิกเป็น1ระดับ1อ่ะ ต่ำสุด ดูดิว่าจะลื่นขนาดไหน test มา 40 นาทีแล้ว โอเค ผมว่าไปสรุปกันดีกว่าครับ ช่วงแรก iQOO Z9 กับ Roblox นะครับ map ต่างๆ เล่นแบบอัดหน้าจอไปด้วย มาดูที่ Average นะครับ 46 แล้วมาดูที่กราฟนะครับ เล่นแบบอัดหน้าจอไปด้วยกราฟิกอัตโนมัติ แล้วก็ได้ frame rate ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่า มันประมาณ 40 ปลาย 50 ต้น บางครั้งก็ขึ้นไป 60 Performance โดยรวมก็ถือว่าเล่น Roblox ได้ดีในระดับหนึ่งเลย ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 46 นิดๆ ก็ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่าเราอัดหน้าจอไปด้วย มาดูที่ Frame Time อาจจะไม่ค่อยนิ่งมากนะครับ แล้วก็มาดูที่ CPU usage ก็แปลกไปนิดครับ เพราะว่าปกติเวลาเราอัดหน้าจอกับ Z9 เนี่ยมันจะขึ้นไปสูงมากใช่ไหม แต่กับ Roblox เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณไม่ประมาณ 75 80 นิดๆเองฮะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Roblox มันสุดแค่ 60 fps แล้วหลายๆเกมเวลาเราเล่นจริงอ่ะมันดันไม่ถึงด้วยมันแค่ 40 กว่า ไปแถมช่วงท้ายกันอีกหน่อยแบบไม่อัดหน้าจอดีกว่า โอเคครับ มาเจอช่วงที่ 2 เล่นแบบไม่อัดหน้าจอกันบ้างดีกว่า แล้วเราจะเปิดนี่เหมือนเดิมนะ โหมด Monster แล้วตั้งค่าในเกม เดี๋ยวเราไปลดกราฟิกลงมาครับ คุณภาพกราฟิกอัตโนมัติเปลี่ยนเป็น ระดับ 1 เนี่ยนะฮะ กราฟิกต่ำสุดเลย frame rate เริ่มต้นตอนนี้ก็อยู่ที่ 60 อยู่ อุณหภูมิเริ่มต้น 39.5 เอ้า ทำไมมันไม่โหลดฉากอะ เหมือน map โหลดไม่ทันฮะ ผมว่าออกเข้าใหม่ดีกว่า แปลกแฮะ เดี๋ยวไม่สมบูรณ์ฮะ ยังโหลดฉากไม่ทันอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวปิด Roblox เปิดใหม่ดีกว่า อ่ะ มาแล้ว ดูซิว่ายังเป็นเหมือนเดิมไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เป็นไรครับ เอาอย่างนี้ไปก่อน มา เยอะจังเลยศัตรู ปิ้วปิ้วปิ้วมา พอเล่นแบบไม่อ่านหน้าจอกราฟิกต่ำสุดสบายเลยฮะ อุณหภูมิก็ไม่ขึ้น frame rate ก็นิ่งนะฮะ มา โอ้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  โดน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 ร่วงฮะ บินไป โอ้โห โอ้โห ยิงกัน มั่วเลยฮะตอนนี้ เพี้ยเพี้ยเพี้ย นี่ไง โอ้ มีสะดุดเล็กน้อยฮะ โอ้โอ้โดนยิง โดนยิง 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 อะไร ทำไมค้าง เอ้า โอ้ โอเคครับผม ไป map อันนี้ดีกว่า มา city บ้านนาดีกว่า เอา low quality เหมือนเดิม มาดูดิ เล่นแบบไม่อัดหน้าจอเป็นไง อ่ะ เดินเล่น ดูซิว่า frame rate จะดีขึ้นจากเมื่อกี้ไหมตอนที่อัดหน้าจอ มีสะดุดเล็กน้อยฮะ ผมก็ปรับกราฟิกเป็น ระดับหนึ่งอ่ะ ดูดิ นี่คือคุณภาพกราฟิกนะ มันก็จะแบบเป็นปื้นๆหน่อย แต่ก็จะลื่นขึ้น ก็ต้องแลกกันค่ะ รวมๆผมว่าเขาโอเคเลยฮะ ถ้าเล่นแบบไม่อ่านหน้าจอนะ frame rate อยู่ในระดับสูง เป็นส่วนใหญ่ ความร้อนนี่ยิ่งสบายเลยถ้าไม่อ่านหน้าจอนะอุ้ย มีเฟรมร่วงอะไรตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป28ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ map ด้วยผมว่า แล้วแต่ map ฮะ บาง map มันก็จะกินเครื่องหนัก อย่างเช่น map นี้ test มา51นาทีกว่าละ ผมว่าโอเคละ ไปสรุปกันดีกว่าครับ Roblox ช่วงที่ 2 แบบสั้นๆนะครับ เล่นแบบกราฟิกต่ำสุดไม่อัดหน้าจอดู average 55 แล้วก็ดูที่กราฟ ดีขึ้นชัดเจนครับ frame rate ค่อนข้างนิ่ง ไป 50 ปลาย 60 อยู่บ่อยๆเลย อุณหภูมิยิ่งหายห่วงเลยครับ อยู่ที่ 40 นิดๆเอง frame time ก็นิ่งขึ้นชัดเจน CPU usage อยู่ที่ประมาณ 40 ปลาย 50 เอง กินเครื่องไม่เยอะเลยครับ Roblox มาดูที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 51 นาทีก็เกือบชั่วโมงอยู่นะ เหลืออยู่ 88 ลดไปแค่ 2% สุดยอดจริงๆครับผม อึดจริงๆ สรุปนะครับ Roblox กับ iQOO Z9 ถ้าเราปรับกราฟิกต่ำสุดแล้วไม่อัดหน้าจอ ลื่นๆเลยครับ 50 ปลาย 60 แต่ถ้าอยากอัดหน้าจอทำคอนเทนต์แล้วปรับกราฟิกไปเป็นอัตโนมัติ มันก็ยังทำ frame rate ได้ในระดับที่เรียกว่าดีอยู่ 40 กลางยัน 50 ต้น มีร่วงไป 30 บ้าง รวมๆแล้วถ้าใครอยากจัด Z9 มาเล่น Roblox ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจครับ เหมือนเดิมอยากให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามก็เม้นต์กันมาได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ